มาม่า แตงกวา บรอกโคลี ฮอทดอก ปูอัด ต้มน้ำไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะลวกเส้นกับลวกบรอกโคลีนะคะ แล้วก็ฮอทดอก ลวกไปพร้อมกับบรอกโคลีเลย ไส้กรอก นี่ ก็หั่นแบบนี้นะคะ ต้มทุกอย่างรวมกันเลยนะคะ ปูอัด ก็ตัดครึ่งนะคะ รวมกันกับ นี่เลยค่ะ อันนี้คือลวกแป๊บเดียวให้เขาแบบร้อนๆ จากนั้นออกก็พอแล้วนะคะเส้น พอแล้วค่ะ มีฮอทดอกแล้วก็ปูอัดแล้วก็บรอกโคลีแล้วก็เส้น พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไปรินน้ำออกได้แล้วนะคะ ใส่แตงกวาด้วยนะคะ แตงกวาด้วย ใส่เครื่องเคียงเยอะๆนะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาใส่ซอส ก็โรยข้างหน้าเลย